ว่าจะไม่มากนะคะแต่ก็ถูกต้อง ด้วยเหตุนี้จะหลงลืมสติสักเท่าไหร่ที่ละเอียดมากนะคะคนที่ฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคในครั้งนั้นเมื่อจบพระธรรมเทศนา บางท่านเป็นพระโสดาบันบางท่านเป็นพระสกทาคามีบางท่านเป็นพระอนาคามีบางท่านถึงความเป็นพระอรหันต์แต่ไม่ได้หมายความว่าในขณะที่ฟังนั้นไม่เข้าใจพระธรรมที่ทรงแสดง เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่ากว่าปัญญาจะรู้ชัดตามความเป็นจริงในสภาพธรรมะแต่ละอย่างที่เกิดสืบต่อกันเช่น หลังจากที่ได้ยินเสียงแล้วก็ยังมีการเข้าใจความหมายของเสียงและเรื่องราวต่างๆจิตที่กำลังรู้เรื่องไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เพราะฉะนั้นกว่าจะรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมทั่วทั้ง6ทางเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่ละเอียดที่จะไม่ฝืนหรือไม่คิดว่าจะตัด ไม่ให้คิดถึงเรื่องราวให้ได้ยินแต่เพียงเสียง นั่นแสดงว่ายังมีความเป็นตัวตนที่ต้องการและก็ที่กำลังทำอย่างนั้นด้วย เพราะฉะนั้นมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยค่ะเป็นเรื่องซึ่งต้องอาศัยความละเอียดจริงๆที่จะต้องเตือนตนเองเสมอว่า ไม่ต้องทำอะไร ทันทีที่เริ่มจะทำนะคะเพียงนิดเดียวผิดแล้วผิดทันทีค่ะเพราะเหตุว่าไม่เข้าใจลักษณะของสติซึ่งเป็นสภาพที่ระลึก ขณะใดที่สติเกิดนะคะลักษณะของสติปรากฏ อารมณ์ก็ปรากฏด้วยอารมณ์ที่สติระลึกก็ปรากฏเป็นธรรมดาเป็นปกติจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องหวั่นไหวไม่ว่าจะเป็นนามธรรมใดรูปธรรมใดเวลาที่สติเกิด ขณะนั้นเห็นความเป็นอนัตตาไม่ใช่เราจะกั้นหรือว่าไม่ใช่เราจะเปลี่ยนแต่ว่าเพราะสติเกิดจึงระลึกที่ลักษณะของสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง ในขณะนี้ค่ะโดยวิถีจิต ทราบว่า สภาพธรรมะเกิดสืบต่อกันนะคะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายโดยมีมโนทวารขั้นทุกวาระของการรู้อารมณ์ทางตา วาระหนึ่งการรู้อารมณ์ทางหูวาระหนึ่งเพราะฉะนั้นเป็นความรวดเร็วมากจนกระทั่งถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดไม่มีทางที่จะรู้ว่าสภาพธรรมะแต่ละอย่างไม่ใช่ตัวตน แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่ว่าค่อยๆเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่างเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังฟังแล้วก็รู้เรื่อง ให้ทราบว่าขณะนั้นนะคะชั่วขณะหนึ่ง ที่รู้เรื่องก็เป็นสิ่งที่มีจริงเป็นนามธรรม แล้วก็เปลี่ยนเป็นสภาพธรรมะอย่างอื่นปรากฏโดยไม่ต้องทำอะไร คือไม่ต้องมีการเปลี่ยนได้ยินเกิดแล้วไม่ต้องเปลี่ยนจาก เรื่องให้เป็นแค่ได้ยินเพราะเหตุว่าสภาพที่รู้เรื่องก็ชั่วขณะหนึ่งและต่อจากนั้นก็มีเหตุมีปัจจัยให้ได้ยินเกิดขึ้นตามปกติ เพราะฉะนั้นก็จะต้องรู้ด้วยว่า เวลาที่สติเกิดระลึกได้จะรู้ความต่างกันของสภาพที่คิดกับสภาพที่เห็นหรือสภาพที่คิดกับสภาพที่ได้ยินหรือสภาพที่คิดกับสภาพที่กำลังลิ้มรสคือล้วนเป็นสภาพธรรมะตลอด ตั้งแต่เกิดจนตายไม่ปราศจากจิตเจตสิกแต่ละชนิดและรูปแล้วแต่ว่าขณะนั้นสติจะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะใดให้เป็นปกติและก็ให้เป็นสติที่ระลึกค่ะอย่าให้มีเราที่กำลังพยายามจะตัดจะไม่คิดหรือว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แม้จะได้ฟังพระธรรมว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาไม่ใช่คน ได้ยินได้ฟังอย่างนี้แต่เวลาเห็นก็เป็นคน เพราะฉะนั้นพี่จะรู้ว่าเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตาเพียงเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ท่านผู้ฟังที่อบรมเจริญสติปัฏฐานเห็นชัดอย่างนี้หรือยัง ถ้าเห็นชัดจริงๆนะคะจะไถ่ถอนการที่เคยยึดถือสิ่งที่ปรากฏทางตาว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่ว่าเป็นไปอย่างละเอียดและค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆจนกระทั่งเมื่อมีกำลังขึ้นทันทีที่เห็นเนี่ยค่ะก็จะระลึกเวลาที่สติเกิดก็รู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา เพราะฉะนั้นกำลังพูดกับสีที่กำลังปรากฏทางตาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลใดๆทั้งสิ้นก็จะเข้าใจชัดถึงสภาพรู้ซึ่งกำลังเห็นในขณะที่มีสิ่งที่ปรากฏทางตา รู้ในสภาพที่กำลังคิดว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะที่กำลังรู้คำเพราะฉะนั้นก็มีสภาพธรรมะเนี่ยค่ะต่างๆกันแล้วแต่ว่าสติสามารถที่จะยิงไวคือระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่างซึ่งปรากฏสั้นมากตามความเป็นจริง ทางตาในขณะนี้กำลังเห็นต้องสั้นที่สุดเพราะเหตุว่ามีธรรมชาติที่รู้เสียง มีจิตที่ได้ยินเสียงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทางตาที่เหมือนเห็นติดต่อกันตลอดเนี่ยนะคะความจริงแล้วต้องสั้นเพราะเหตุว่าขณะที่จิตได้ยินเสียงเกิดขึ้นขณะนั้นไม่ใช่จิตที่เห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยค่ะก็จะต้องรู้จริงๆตามปกติแล้วก็รู้ทั่วรู้ละเอียด มีกำลังไม่หวั่นไหวแล้วแต่ว่าสติจะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะใดในขณะที่ทั้งเห็นและได้ยินและคิดนึกและกระทบสัมผัสในขณะนี้แล้วแต่สติจะเกิด ระลึกทางไหนสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏก็เป็นสิ่งที่มีจริงและก็รู้ลักษณะที่จริงของสภาพธรรมะนั้นด้วยว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะแต่ละอย่าง นี่เป็นเหตุที่จะทำให้คลายการยึดมั่นในสัตว์ในบุคคลในตัวตนนะคะ เป็นญาติพี่น้องกับสีที่กำลังปรากฏหรือเปล่าเป็นเพื่อนกับสีที่ปรากฏทางตาหรือเปล่า นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นเรื่องของความคิดนึกหลังเห็น และก็มีเห็นอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเติบโตมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีจิตซึ่งหลังเห็นแล้วก็คิดถึงเรื่องราวต่างๆของสิ่งที่เห็น ทำให้มีสัญญาความจำ ในความเป็นสัตว์เป็นบุคคลต่างๆของสิ่งที่ปรากฏทางตาและก็ของปรมัตถธรรมอื่นๆนี่เป็นทางที่จะถ่ายถอนความเห็นผิดที่เคยยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนโดยไม่ใช่ไปทำอะไรแต่ว่าค่อยๆเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นอย่างในขณะนี้นะคะถ้าเข้าใจว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาก็เป็นปกติชั่วขณะสั้นๆแล้วก็มีสติที่ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะอื่นที่ปรากฏ จะไม่มีเยื่อใยในสิ่งซึ่งหมดแล้วผ่านแล้วเพราะเหตุว่าขณะใดที่สติเกิดระลึกลักษณะของสภาพธรรมะสภาพธรรมะนั้นสั้นมากแล้วก็หมดไป และก็มีสติระลึกลักษณะของสภาพธรรมะอื่นซึ่งปรากฏซึ่งสั้นมากแล้วก็หมดไป เพราะฉะนั้นโลกนี้จะมีอะไรนอกจากสภาพธรรมะที่เกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไป แล้วก็ตามความเป็นจริงนะคะฟังดูเหมือนกับว่าเข้าใจ
ครับผม
เรื่องจริงต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆคือสภาพธรรมะเกิดปรากฏสั้นมากแล้วก็ดับไปนี่คือเรื่องจริงๆฟังดูพิจารณาเข้าใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่วิปัสสนาญาณะเกิดมีการแทงตลอดจริงๆประจักษ์ความสั้นแสนสั้นของสภาพธรรมะที่เกิดแล้วดับ ขณะนั้นความจริงต้องตรงกับขณะที่กำลังฟังและเข้าใจ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจปัญญาที่ต่างขั้น ว่าปัญญาขั้นฟังเนี่ยค่ะเริ่มฟังเริ่มคิดเริ่มเข้าใจเริ่มเห็นความไม่เที่ยงโดยพระธรรมที่ทรงแสดง แต่ถ้าสติปัฏฐานไม่เกิด แล้วก็ไม่ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่างตรงตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้นๆ จนกระทั่งสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะทั่วทั้งหกทวารเป็นปกติ และไม่มีตัวตนที่จะทำอะไร ยิ่งเข้าใจก็ยิ่งรู้ว่าทำอะไรได้ ในเมื่อเห็น ยังไม่ทันไรเลยค่ะ ได้ยินละ ยังไม่ทันไรอีก คิดอีก และความคิดของแต่ละคนก็บังคับบัญชาไม่ได้เลย ที่จะให้คิดอย่างนี้ไม่ให้คิดอย่างนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ นี่ยิ่งเห็นความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะที่เป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้าง มีความยึดมั่นในอกุศลใดมาก หรือว่ามีการที่จะเจริญกุศลประเภทใดเพิ่มขึ้น ก็เห็นสภาพธรรมะตามความเป็นจริงละเอียดขึ้น คลายการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน และก็จะทำให้เพิ่มความรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะขึ้น แต่ถ้ามีตัวตนที่จะทำนะคะ ไม่มีทางเลยค่ะ ที่จะเห็นความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะทุกๆอย่างที่กำลังเป็นอนัตตา